สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีวันพักผ่อนสบายๆวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะเดี๋ยวเราจะพาหลายๆท่านมาดูผักที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่มันเกิดผล แล้วก็ได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมอันนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นเขียวๆเนี่ยก็เป็นสระเล็กๆที่ขุดเองนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะที่หลายๆท่านเห็นนี่ก็คือมันเป็นแหนนะคะน่าจะเป็นแหนแหนเนี่ยก็จะเป็นพืชสีเขียวที่มีคลอโรฟิลล์ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้น้ำนั้นสะอาดดีด้วยนะคะแล้วก็พืช ผักที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกเนี่ยแต่ได้ผลผลิตดีมากเลยทีเดียวเราลองทดลองดูนะคะ เนี่ยค่ะก็ จะ เป็นต้นมะเขือเทศสีดานั่นเองค่ะท่านผู้ชมอันนี้ต้นนะคะก็เริ่มจะ ขยายได้แล้วแหละก็ลองนำมาทดลองบีบ เมล็ดดูนะคะบีบบีบวันวานโรยๆนี่แหละโดยที่แบบว่าไม่ตั้งใจดูซิว่ามันจะ งอกงามดีหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเติบโตอย่างไรบ้าง นะคะ เนี่ยค่ะก็ขึ้นดีนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ก็ เราก็ปล่อยว่างไว้ก็ลองนำมาทดสอบดูนะคะอันนี้ก็เป็นต้นตำลึงที่เกิดขึ้นเองด้วยนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ปลูกค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันโตอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะปักค้างให้อ่ามีที่เลื้อยนะคะตำลึงนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย นะแล้วก็เกิดขึ้นเองด้วยดีมากเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเทศนะคะ ก็สูงประมาณสักนิ้วหนึ่งสองสองนิ้วได้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ ก็โรยๆไว้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะยังไม่ยังไม่แตกหน่อนะคะต้นกล้วยที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ลองโรยๆดูนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกนะคะบางครั้งเนี่ยพืชผักที่เราตั้งใจปลูกมากเกินเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดั่งใจเรานะคะที่เราจะให้มันเจริญงอกงามแต่พืชผักบางชนิดเนี่ยเราลองไม่ได้ตั้งใจปลูกมีที่ก็ลองโรยๆเมล็ดดูนะคะมันก็เกิดขึ้นเองนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็น อ่า เมล็ดเมลอนนะคะเมลอนก็ลองซื้อมามาทานแล้วก็ลองหว่านเม็ดดูนะคะลองทดสอบดูมันจะขึ้นหรือเปล่าก็เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะต้นถั่วนะคะโอ้ ก็เกิดขึ้นเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม ก็มีพื้นที่ไม่ไม่ค่อยเยอะแต่ก็เราก็ลองทดสอบดูนะคะเนี่ยค่ะ นี่มะเขือเทศนี่จะเยอะหน่อยหนึ่ง ก็ใช้มะเขือเทศสุกนะคะ มะเขือเทศสีดาจะมีลูกใหญ่กว่าส้มย้อยที่เขานำไปแกงส้มนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือ ก็ลองโรยๆดูนะคะ มันก็เกิดขึ้นเยอะแยะเลยทีเดียว เพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยมันมีเม็ดนะคะ เป็นพันกว่าเม็ดเลยทีเดียวในลูกลองสังเกตดูนะคะ นะคะ ก็ ก็ได้อยู่หลายต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงมันเจริญเติบโต เราก็จะลองแยกดูหรือว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถเติบโตเองได้ ตามธรรมชาติโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปดูแลมันมากมายก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ นะคะ นี่ก็เป็นตำลึงนะคะ ที่เกิดขึ้นเองอีกต้นหนึ่งก็ปล่อยให้เลื้อยยาวไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็เป็นคลิปที่สบายๆ วันหยุดพักผ่อนสบายๆ ที่เรานำมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ ในการดู เมล็ดพันธุ์ผักที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ เราลองทดสอบหวานๆดูนะคะ หลายๆท่านถ้าเกิดว่ามีที่ก็ลองลองทำดูนะคะ พืชผักที่เราไม่ต้องไปซื้อมาเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียว เราสามารถปลูก กินได้หรือว่าบางครั้งถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเองธรรมชาติถ้าเกิดกินได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะหลายท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปดูอะไรก็ติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะ